မင်္ဂလာ สวัสดี สวัสดีทุกคนครับ ကဲရဝ်တ ငူနဝ် ကၠိင်ချီပင်ပလနုင်နော် ငူနဝ်က ဟြံက်အနပ်ဇြဲ မကရဝ်တ ဟြံက်ကဲနော် ဒုနဟြံက်ကဲဇြဲဇြဲနော် ဇြဲကအနပ်ဗော ညဟဝဝတနော် နဲမကျောင်းနော် ရဝ်တ ဘင်နော် ည ဗောတတ်လေနဲနော် မောပွိလေနဲနော် တတိညကကဲဟနဲနော် ကဲဟပဲ ကဲဟပဲဟနဲနော် တတိခွက်ပီတခတ်နော် ဇြဲဇြဲကရ အိုယ ကြောက်เจ็บจำလင်ကျ။ တန်ကိုခေါ်ရ။ วันนี้มากินข้าวเหมือนเดิมครับ น้ำพริกปลาร้าต้มครับ ผักหลากหลายเลยครับ ผักต้มครับ มีหน่อไม้ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับ แกงขี้เหล็กครับ แกงแบบมอญนะครับ เนี่ย แซ่บๆ นะครับ <coughs> มากินด้วยกันนะครับ แล้วก็ปลากระเบนทอดครับ ကဲပျော်ပင်ဝဲရဝ်တ ကၠိင်ချီပင်ကမူကျော်นะ มากินข้าวด้วยกันครับ อันดับแรกก็น้ำพริกปลาร้าต้มก่อนเลยครับ ဟြံက်ကဲนะ ဖဝီဟြံက်ကဲကအနပ်ဗောရဝ်တ ဇြဲမကရ ကၠ ကၠိင်ချီကမူကျော် ညရဝ်တ ကၠ။ อร่อยมาก အမောပွိ ဗောတတ်။ ရဝ်မက ကဲပဲ โซนเขา กรอบมากครับ ไม่เค็มเลยครับ เยอะหมดนะ แบ่ง ကၠး ကၠး။ ခရဝ်တ กรอบมากครับ มาครับเพื่อนๆ อร่อยมาก រកកែលេខ កែងកវសៀប៉ងសៀប៉ងកមកចរតយឡាសៀតបតបណា ម៉ណែខអត់រតណា បងនក្លៅទៅលេ មកពុយបោតខ อร่อยมาก ក្រកខ သွဗဳခါတ်လ်ုခေါဟ် ရံက်အ်ုၞပ်လ်ုခေါဟ်ရာတာ ပင်အတ်ကမိုင်ပၠန်နာ။ ဖုဲကကၠော့นะ คลุกให้เข้ากันเลยครับ เรากลายเมียเขาหน่อยนะ แบบ ไก่เราตะ โอเคครับเพื่อนๆ อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อแล้วครับ อร่อยมากๆ เลยครับ แมลงวันก็เยอะ น้ำพริกปลาร้าต้ม แล้วก็ผักลวก แล้วก็ผักสดนะ อร่อยมากๆ ครับ แล้วก็แกงขี้เหล็กแบบมอญนะครับ แซ่บๆ ครับ แล้วก็มีปลากระเบนทอดครับ ဖဝ်မကဲပရယရတယ ဖဝ်ပင်တိင်တယนะ ကၞပ်ရံက်ဆီဆီนะ ခွဲပီတခတ်นะ กะแป ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ဖဲဒၢ ไลค์ ဒၢ แชร์ เนี่ย เราตะ แต่นมุกโลนมุเชียบนั่นที่มันจะมอยเปยอยู่นะ เล็บก็มาซอดซ้อมฮอดซ้อมฮอดก็ ตั้งกูนเรา บ๊ายบาย